อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ไม่เคยมีใครทำได้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ พังสถิติอีกเกม แมนซิตี้ทุบเอเวอร์ตัน เออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างสถิติประดับบารมีเพิ่มขึ้นอีกชิ้นจนได้ หลังเหมาตะบันสองเม็ดในศึกพรีเมียร์ลีกให้เรือใบสีฟ้าพิชิตเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม ฮาแลนด์กลับมาล่าตะข่ายได้อย่างอันตรายเหมือนซีซั่นก่อน โดยการกดสองประตูในครึ่งหลัง ให้แมนซิตี้เอาชนะเอเวอร์ตัน พร้อมพาทีมรั้งจ่าฝูงชั่วคราวได้สำเร็จ จากผลงานดังกล่าวของสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์มีการเปิดเผยว่าเป็นการยิงประตูที่ ห้าสิบเอ็ด ของเกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งฮาแลนด์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในรายการดังกล่าวนัดที่ ห้าสิบ พอดี ทำให้เขากลายเป็นนักเตะรายแรกที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมชิ้นนี้ได้ ซีซั่นนี้ฮาแลนด์กระทุ้งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ลูกในทุกรายการ แม้จะเจ็บไปนานกว่า สอง เดือนเนื่องจากกระดูกเท้าแตก หลังซีซั่นก่อน เขาประเดิมการเล่นให้กับแมนซิตี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ ซัดไป ห้าสิบเอ็ด ประตูจาก ห้าสิบสอง นัด มันแย่มากผมไม่ชอบเลย แต่มันทำให้คุณเอาใจใส่ในการซ้อมได้ทุกวัน ฮาแลนด์เอ่ยถึงช่วงที่หายหน้าไปนาน จอห์น สโตน กองหลังแมนซิตี้ ชื่นชมพวกพ้องที่เล่นกันอย่างอดทน จนสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้ สองศูนย์ และมันยิ่งทวีความคุ้มค่าเมื่อ สาม แต้ม ส่งพวกเขารั้งขึ้นจ่าฝูงได้สำเร็จ เราเผชิญหน้าเกมที่ยากลำบากในเกมพบกับเอเวอร์ตันไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือน ดังนั้นการชนะแบบที่คุ้นเคยด้วยคลีนชีตมันน่าพอใจ โดยเฉพาะจากผลงานครึ่งแรกที่แสนลำบาก ในการหาพื้นที่เล่นและสร้างโอกาสเข้าทำ ทีมคุ้นชินกับการที่คู่แข่งลงไปยืนต่ำ ขวางทาง และอยู่จุดนี้มาหนแล้วหนเล่า และการเล่นอย่างอดทนคือสิ่งสำคัญของเรา อย่าไปหัวเสียและเชื่อมั่นในแผนที่เตรียมมา ก็เปลี่ยนหลายจุดในช่วงพักครึ่งเวลา มันช่วยได้มากและเปิดเกมได้ง่ายขึ้น คายวอลเกอร์ที่เปลี่ยนลงสนามก็มีอิทธิพลมากเช่นกัน หัวจิตหัวใจของเราไม่เคยสั่นคลอน เราลงไปแข่งแบบต้องการคลีนชีต บางจังหวะเล่นพลาดกันเอง แต่ฟุตบอลก็ต้องแบบนี้ คุณต้องไม่หยุดเดินหน้า เวลานี้ผมกลับมามีความสุขอีกครั้ง และเราสามารถไปลุยล่าตำแหน่งแชมป์ลีก ช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลก่อน เราทำผลงานได้ดีทุกรายการที่ลงแข่ง แต่ละเกมคือนัดชิงชนะเลิศหลังจากนี้ หวังว่าจะเข้าไปเข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งใจไว้อีกขั้น แมนซิตี้ชนะต่อเนื่องแล้ว สิบ นัดทุกรายการ และไม่แพ้เกมลีกในบ้านต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบสอง นัดแล้ว เป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้เปิดเผยว่าการเปลี่ยนแปลงของทีมในครึ่งหลังทำให้ระบายหาจังหวะเจอในเกมเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สองประตูต่อศูนย์ ผมบอกพวกเขาไปแล้วแต่พวกเขาไม่เชื่อผม พวกเขารู้สึกถึงมัน เราอยู่ที่นั่นและเราไม่เสียประตู แน่นอนว่าพวกเขามีระบบการเล่นที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังก็ทำให้เรามีจังหวะอีกครั้ง แน่นอนว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กลับมาแล้ว การมีนักเตะแบบนี้เมื่อบอลมาจากเตะมุม และการจบสกอร์น่าทึ่งมาก ครึ่งแรกภาษากายของเราไม่ดี เรามักจะบ่นอยู่เสมอ ครึ่งหลังพวกเขาทำได้ดีมากขึ้น หากคุณมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ภาษากายต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องด้วย และสุดท้ายเราก็คว้าสามแต้มสำคัญใหญ่หลวงได้ กับเควินเดอบรอยน์ตั้งแต่เขากลับมา มีความสดใหม่ทั้งจิตใจและขาของเขา และนั่นคือสาเหตุที่บางครั้งผมไม่อยากเข้าออกสตาร์ท และผลกระทบก็สูงกว่าตอนเริ่มต้น สิ่งสำคัญคือคู่ต่อสู้มีโอกาสมากแค่ไหน นี่คือประเด็นสำคัญ และค่าเฉลี่ยก็ไม่มากนัก นูโน่ เอสปิริโต ซานโตนายใหญ่ของนอตติงแฮม ฟอเรสต์ยอมรับผิดหวังที่ทีมไม่ได้จุดโทษในเกมนัดล่าสุด แต่ย้ำว่าตอนนี้ต้องลืมเรื่องดังกล่าวและเดินหน้ากันต่อไป เจ้าป่าเปิดบ้านปลาชัยกับนิวคาสเซิล สองประตูต่อสามในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยสถานการณ์ตอนนี้ฟอเรสต์มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนจาก ยี่สิบสี่ นัด หลังจบเกมนูโน่กล่าวถึงจังหวะถูกปฏิเสธจุดโทษ ซึ่งทางไทโว อาโวยินีเหมือนถูกผู้รักษาประตูเกี่ยวล้มลงไป แต่ผู้ตัดสินและ วี อาร์ ไม่ให้ประโยชน์ มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก ผมให้ความเคารพในสถานการณ์เหล่านี้ ผมไม่ชอบให้มีการขัดขวางเกมมากเท่าไหร่ แต่เมื่อ วี อาร์ มีเวลาดูและตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขากลับไม่เห็นทำอะไร มันเกิดขึ้นไปแล้วก็อย่าไปสนใจเลย สิ่งที่สำคัญกว่าสำหรับผมคือ พยายามและพิจารณาการเล่นของเรา พวกเราทำได้ดีสร้างสถานการณ์ได้มากมาย คุมเกมในครึ่งหลังและเล่นได้ดี พวกเราต้องมีสมาธิและพิจารณาไปยังรายละเอียด การตัดสินใจสุดท้ายทำได้ดี พวกเรามีโอกาสดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตู พวกเรากำลังมองหาพื้นที่ที่เหมาะเจาะ แต่ก็ต้องพัฒนาจังหวะจบสกอร์ด้วย พวกเราทำงานหนักมากๆ เด็กๆมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มันเกี่ยวกับความพยายามในการเปลี่ยนฟุตบอลที่ดี ให้กลายเป็นผลการแข่งขันที่ต้องการ และพวกเราต้องพัฒนาเกมป้องกันด้วย